ทักทายเมษานะพี่ขวัญนะคะ ก็ นั่นแหละตามที่หนูอยากเห็นนั่นแหละว่าทำโปรแกรมใช้โปรแกรม Photoshop ออนไลน์กับตัว Full มันแตกต่างกันยังไง ก็คืออธิบายคือว่าง่ายๆเลย ตัว Full ก็คือมันจะเต็มรูปแบบหมายถึง layer มันจะเยอะมาก แล้วมันเป็น layer ที่ไม่จำเป็น เปิดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันดับแรกเลยที่เครียดมากก็คือมัน lag ทำภาพก็ช้าอะไรก็ช้าอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ก็เลยมาใช้ตัว Photoshop ออนไลน์ตัวนี้ค่ะ ที่มัน search ได้หาได้จากในเน็ตเลยค่ะ พิมพ์ไปเลย Photoshop ออนไลน์ฟรี แล้วก็คลิกเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ layer ก็จะฟิตเข้ามาก็กระชับขึ้น แล้วก็ ตัวที่ไม่จำเป็นนะก็จะถูกตัดออกไป ก็จะเหลือที่แบบเราต้องใช้อะค่ะ ไอ้ที่เราไม่ใช้มันก็ ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็มันไม่รกแล้วค่ะ และอีกอย่างเป็นภาษาไทยอ่านง่ายค่ะ ทีนี้ก็ เอาง่ายๆเลยการรวมภาพ รวมภาพสองภาพสามภาพกี่ภาพก็ได้ค่ะ แล้วแต่แต่ทีนี้พี่ขวัญจะรวมแค่สองภาพ เราเปิดภาพมาก่อนภาพนึง อยากได้ภาพอะไร อันนี้ก็เลือกมาภาพอะไรก็ได้ภาพนึง เออนี่แหละ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ ภาพมันเล็กใช่ไหมคะ ภาพมันเล็ก พื้นที่ที่เราจะใส่ข้อความลงไปในภาพอ่ะ มันไม่เพียงพอที่จะอ่านเข้าใจ อยากจะขยายภาพให้กว้างขึ้นทำไง ก็เปิดภาพใหม่มาหนึ่งภาพ ภาพ ภาพเปล่าๆค่ะ เป็นไฟล์ใหม่ ค่ะ เปิดมาหนึ่งภาพ ไม่ต้อง ไม่ต้องปรับค่าค่ะ เลือกค่าที่ระบบเลย เดี๋ยวเรามาตัดทีหลังเนาะ แล้วทีนี้ เป็นสีขาว อยากได้สีที่มันเป็นสีเดียวกับ ภาพต้นแบบทำไง ก็คือมาที่แป้นสีก่อนกด เลือกสีตัวนี้เลยค่ะ เลือกสีที่มันอยู่กับภาพต้นแบบเลย กดเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมา มากะ กะวัดสีเอาตรงนี้ค่ะ คือกดแล้วกดมาที่ ที่สีตรงที่เราต้องการเลย คือภาพเนี่ยค่ะ ภาพในสีเนี่ยค่ะ เออ สีในภาพเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ทำไงคะ ทีนี้ทำการเทสีค่ะ มาที่ถังสีซ้ายมือเลย layer จะอยู่แค่ซ้ายกับขวานะคะ ข้างบนนี่น้อยครั้งที่จะต้องใช้ อืม แล้วก็เทสีเลย ปึ๊บ เป็นสีเดียวกันแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาภาพมารวมกันค่ะ โดยการเอาภาพต้นแบบ คือ ภาพไหนที่เราให้ให้มันเป็นพื้นหลังอะค่ะ เราก็เอาภาพนั้นอะ เป็น เป็นภาพพื้นหลังไป ตอนนี้เราต้องการที่เอาภาพเนี้ยมาเป็นภาพพื้นหลัง เพราะว่า เราจะเอาภาพตัวนี้มันเล็กใช่ไหม เราก็จะเอาภาพตัวนี้ไปวางทับ เอาภาพผู้หญิงไปวางทับนะคะ ทำการครอบเลยค่ะ ครอบ layer ก็อยู่ตรงนี้ หน้าตา layer มันเหมือนกันค่ะ เพียงแค่เพียงแค่แบบว่าตำแหน่งมันมันแตกต่างกัน อาจจะตั้งอยู่คนละมุมอะไรเงี้ย ไม่งงหรอก เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย แล้วก็ถ้าคนเล่น Photoshop เป็นอยู่แล้วมันก็จะไม่งง ค่ะ แค่นี้ อืม ปิดไปเลยนะ ไม่ช้าละ ทีนี้ภาพมาวางทับตรงนี้แล้ว แต่ว่าสีมันไม่กลืน มันไม่ balance กัน ทำไงคะ อ่า อันดับแรกก่อน มาที่ตัวแก้ไข เลือกตัวเลือกปรับเปลี่ยนตามความประสงค์นะคะ โดยการปรับเปลี่ยนภาพ นี่ค่ะ ดูตามมุม ก็จะมีมุมให้เราลาก กว้างเล็กใหญ่ยาวอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่จะเลือกค่ะ แต่ว่าเราต้องดูขนาดภาพด้วย เพราะว่าภาพบางภาพเนี่ย อืม เราขยายมากไปมันก็จะแตก ทำเล็กไปมันก็จะเบลอมอง มองไม่รู้เรื่องค่ะ ตายละค่ะ เนี่ยเอาขนาดนี้พอเนาะ มันจะได้เหลือพื้นที่ข้างหลังค่ะ จะได้เหลือพื้นที่ข้างหลังตรงนี้ไว้ใส่ข้อความไง อ่า แล้วทีนี้ขอบ ขอบ ขอบ ขอบมันยังเป็นเส้นค่ะ มอง มองมาแล้วมัน มันเหมือนกับ มัน มัน มันดูออกว่ามันเป็นคนละภาพอะค่ะ แล้วก็ทำภาพให้มันกลืนกันโดยใช้แปรงทาสีค่ะ ตัวนี้ค่ะ เลือกค่ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ปกติค่าถูกตั้งไว้ที่ ห้าสิบ เราเลือก หนึ่งร้อยห้าสิบ เช็คหัวแปรงก่อนค่ะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ น่าจะได้เนาะ ค่ะ นี้เราก็ทำการลบ ลบเส้นตรงนี้ค่ะ คือให้สีมันต้องกลืนกันดูสีด้วยนะคะ ถ้าสีมันไม่กลืนกัน เราก็ เราก็ทำให้สีมันเลือกสีจนกว่าสีมันจะกลืนกันแหละ ก็อย่าให้มัน มันเลอะเทอะค่ะ เละเทะอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ เราก็กดเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลูบๆไปเหมือนเราใช้ยางลบอะค่ะ แล้วก็ลบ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 ไป อืม เหลือเงานิดๆไม่เป็นไร อ่า อ่า แค่นี้ค่ะ ได้ละ กลืนกันแล้ว ข้างหน้าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราใช้พื้นที่ข้างหลัง มันก็จะเป็นแนวแนวคลาสสิกนิดนึง ทีนี้ทำไงคะ เพราะว่าภาพมันเกินอ่ะ ภาพมันเหลือ เราก็ทำการครอบตัดให้ภาพมันพอดี โดยการกดไปที่เบื้องหลังดูจาก layer ซ้ายขวามือค่ะ กดคำว่าเบื้องหลัง เพราะเราต้องการตัดตัดภาพ ต้องกดเบื้องหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราปรากฏตัวเนี้ย มากดตัวนี้เราตัดเนี่ย มันจะไม่ไป เราต้องกดเบื้องหลังแล้วมาที่ซ้ายมือค่ะ ตัวครอบเครื่องมือตัดภาพ <coughs> แล้วเราก็ลากจากมุมเลยค่ะ ลากจากมุมมาฟืบ อ่า แค่นี้ค่ะ ตัดเรียบร้อยละ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อืม ได้ละ หน้าตา แป๊บเดียวง่ายๆค่ะ ทีนี้ก็ใส่ข้อความโดยมาที่ เครื่องมือพิมพ์ เครื่องมือพิมพ์คือตัว A สัญลักษณ์ตัว A นะคะ สีเดี๋ยวเราค่อยเลือกทีหลังค่ะ เราเอาสีพื้นๆสีดำก่อน ความจริงมันเลือกได้หลายสี จะเอาสีอะไรก็ได้เนาะ ไม่สักก็รู้อยู่แล้ว นี่ก็ใส่ข้อความลงไป ข้อความอะไรก็ได้ ถ้าเราอยากจะใส่ อืม เอา เอา เขียนอะไรดีนะ ความเงียบทำให้เงาเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้บ้ามาทำอะไรเนี่ย
Sure to register your copy of Sam at w w w dot spatial audio dot com.
ไม่เอา ดำ ดีดำอะไรเนี่ย
You'll feel warm and squishy inside once you do.
ความเศร้าทำให้น้ำตาไหล อืม ความเจ็บทำให้ทรมานใจ ความจริงคีย์บอร์ดมันก็ไม่ค่อยดีหรอก มันปุ่มชิปมันไม่ไป อืม มันกดไม่ค่อยไปด้วย จัดฟอนต์นิดนึง อืม <coughs> ความห่างไกลทำให้ใครบางคนลืมกัน จริงป่ะไม่รู้นะ คีย์บอร์ดก็ดังดัง นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวทีนี้ทำไงคะ ฟอนต์ไม่สวยเลือกฟอนต์ดีกว่า แต่เลือกฟอนต์แบบง่ายๆอ่ะ ชอบเอาแบบสบายๆลูกตาหน่อยอ่ะ อืม เลือกขนาดเลือกอะไรก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ layer เนี่ยค่ะ เลือกเอา ก็จะเลือกเป็นฟอนต์แบบปกติอ่ะ ไม่หนาไม่เอียงไม่อะไรอย่างเงี้ย เอาแบบปกติ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ แต่ผ่านขั้นตอนการคิดแล้วอ่ะ ก็ไม่เก๊อ่ะ อืม ก็ดูเอาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันแหละ เหมือนกันกับตัวฟู ก็จัด จัดแต่งฟอนต์หน่อย รู้สึกว่าเสียงจะแหบ จัดแต่งฟอนต์ อุ้ย อืม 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 เอาทำง่ายๆค่ะ แค่นี้ก่อน แล้วก็ใส่เงานิดนึง ไหนๆก็ทำแล้วเนาะ ใส่เงานิดนึง อันนี้จะไม่อธิบายนะคะ เพราะว่าเมษาก็น่าจะเป็นแล้วแหละ นี่ก็อธิบายเยอะแล้วอ่ะ พี่ก็ อืม ทำให้มันเสร็จเสร็จ ทีนี้ก็เราก็ใส่เครดิตเพจเรา เครดิตเพจเราไม่ต้องทำเป็นโลโก้ไว้ค่ะ พิมพ์มาเลย เพราะว่าเราใช้ฟอนต์มาตรฐานคือ ฟอนต์ลิลลี่อยู่แล้วเนาะ บางคนบางเพจเนี้ยเขาใช้แอป เราไม่ใช้แอปนะ เพราะว่าหลายเพจแล้วที่เขาเล่นแอปกันในเพจอะ แล้ว เพจมันก็โดนบล็อกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราไม่ทำหรอก เราเล่นเล่นสนุกสนุกเงี้ย อืม ใช้เวลาว่าง ได้มานั่งคิดนั่งทำอะไรเงี้ย พอแล้ว โอเคเนาะ อันนี้ใช้สีแดง ก็โอเคนะ โลโก้เนี่ยมีคนทำคล้ายๆเพจเราด้วยนะ อืม พิมพ์เอา แล้วก็ทำให้แสงมันอ่อนๆนิดนึง มาที่เครื่องมือความทึบเนี่ย อ่า ทำให้ภาพมันจางๆ อักษรมันจางๆ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยละ ทีนี้เราต้องการที่จะแบบว่าใส่กรอบ ไม่มีกรอบ นี่ไม่มีกรอบ ความจริงมันมีเราทำได้แต่ว่าจะไปใส่กรอบใน Photoscape อ่า อันนี้เราทำการเซฟก่อน เซฟไปที่ Desktop เลยค่ะ หาง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้บันทึกไฟล์ไว้ ไว้ทำอย่างอื่นแล้วเราโพสเสร็จเราก็จะลบละ อ่า เรียบร้อย ทีนี้เปิด Photoscape มา คอมรกมาก รกรก เปิด Photoscape มา แล้วกดแล้วก็ช้า มาแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไปที่เครื่องมือแก้ไขภาพเป็นกลุ่มนะคะ มาใส่กรอบเลย ชึบ นี่เรียบร้อยละ ก็โอเค สวยงามในระดับหนึ่งอะนะ ไม่เก๊ <laughs> ก็ใส่ฟอนต์ก็ไม่ต้องเล่นสีมาก เพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าภาพเป็นภาพสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมองแล้วให้มันอ่านง่ายสบายลูกตาอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอะกดไลค์อะไรอย่างเงี้ย ข้อความดีแต่ทำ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 ดิสภาพออกมาไม่สวยอะ คนก็ไม่ชอบ บางทีเราข้อความไม่ดีหรอก เราอาศัยว่า อืม มองแล้วมันก็สบายตาแล้วก็นั่นแหละ เนาะ เสร็จแล้วค่ะ บันทึกเลย บันทึกทั้งหมด เลือกปลายทางไว้ที่เดสก์ท็อปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์เป็นวันที่เวลาอะไร แล้วก็แล้วแต่เราจะเลือกอย่างเงี้ยค่ะ อืม บันทึกเสร็จ เปิดดู อุ้ย อะไรเยอะแยะ อยู่ไหนนะนี่ ไม่ใช่ อันนี้ลบเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช้แล้วลบเลย นี่ เสร็จแล้วค่ะ นี่สมบูรณ์แล้ว อืม นี่สมบูรณ์แล้ว โอเค เมษาก็รักษาสุขภาพดีๆนะคะ เป็นห่วงนะ รักด้วย พี่ขวัญก็เป็นห่วง พี่กี้ก็เป็นห่วง นั่นแหละ พี่ๆเขาก็เป็นห่วง รักษาสุขภาพเยอะๆ พักผ่อนมากๆ ตั้งใจเรียนนะคะ อืม รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย